เราไล่ดีกว่าเราไล่ Allain เราต้องเราต้องแบบโซนให้เพื่อนไล่ Allain ไป เฮ้ย โหวันเดอร์ stun เฮ้ยสวยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเออได้หมดได้หมดอย่างเงี้ยได้หมดเอาคีร่ายืนนิ่ง คีร่ายืนนิ่งเอา เอาอย่างเงี้ยต้องได้ต้องได้ต้องได้โอ้โห
Final move.
โอ้เฮ้ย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 ตรง dark มีประเด็นเราต้องรีบเราต้องรีบ เฮ้ยเดี๋ยว Allain ติดไปแล้วสวยปุ๊บเข้าเลย นั่นแหละเออสวยได้หมดโอ้โหอีลูเมียนลองตีสวยมากเมื่อกี้ เราก็ของนำอยู่แล้วเขาเปิดไม่เขาเปิดสมบูรณ์ห้าไม่ได้ด้วยจังหวะนี้ก็เอาป้อมไปเลยก็คือจังหวะนี้คือแบบใช้วิธีแยกกัน อยู่กลางสองอยู่โซนสามก็ได้ เฮ้ย อะไรติเราแต่ว่าเขาเข้าไม่สุดอยู่แล้วเพราะว่าเข้าสุดก็ตาย เฮ้ยสวยมากอิลูเมียโอ้โห เออ อันนี้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TanTai Ch Channel นะครับผมแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะครับ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่าๆนะครับผมแล้วก็เริ่มต้นใหม่สดใสมีรอยยิ้มในทุกๆวันสำหรับปีใหม่นี้นะครับอ่าแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่น Airi นะครับในตำแหน่ง offlane อีกเช่นเคยนะครับผมอ่าผมก็จะมาเล่นให้ดูว่า Airi offlane ใน patch ปัจจุบันเขาเล่นกันยังไงนะครับอ่ายืนเลนกับ Allain เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่า แล้วก็สำหรับ เพื่อนๆนะครับคนไหนนะครับที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้รับชมอ่าทันทีเลยนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอ กำลังใจนะครับจากทุกคนนะครับกดไลค์ให้สัก คนละครั้งนะครับผมนะอ่า สำหรับวันนี้ก็รับชมคลิปให้สนุกครับขอบคุณครับ โอ้รอบนี้เจอ Allain นะ อืม ห้าวมากไม่ได้
Prepare to engage.
เออ ต่อให้แบบ Allain ยังไม่มีดาบคีก็ห้าวไม่ได้อยู่ดีอะเพราะว่าช่วงต้นเกม Allain จะได้เปรียบ
My path is clear.
บวกเยอะไม่ได้ได้แต่ปาดาวกระจายโป๊กๆอย่างเดียวเลยฮะ แต่ Allain เข้าเลนช้าไม่เห็นเลย เฮ้ยในพุ่มโอ้โห
Like a leaf on the wind.
เฮ้ย Allain เอา skill หนึ่งมาก่อน อืมเวลสองก่อนเราเสียเปรียบแล้วเนี่ย เฮ้ยวีล่าโอ้ย รีบถอยเลย คือถ้าเกิดเขาเอาเราได้เนี่ยตั้งแต่ต้นเกมอย่างเงี้ย เราทางเราเลนเราจะเสียเปรียบเลยเพราะว่า Allain น่ะ คือถ้าเกิดของเขาไวกว่าเงี้ยเรา เราจะสู้ลำบากเอาแต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเป็นตัว late game อ่ะต้องแบบ รอของอย่างเดียวเลย แต่ถ้าเกิดได้โอได้ตัดเลือดกับโอมิอามาน่าจะสบายขึ้นอยู่
Tread softly.
เอออันเลนน่าจะไปเคลียร์กลางแล้ว เราก็ต้องรีบไปแล้วเพราะเราเข้าไอเข้ากลางช้ากว่าเขา
Strike from the shadows. Beautiful. Extinguish the self.
อันไม่เห็นอันเลน อันเลนน่าจะอยู่ในพุ่มนั่นไงว่าแล้วเล่นดักพุ่มเหมือนเดิม โอเคมะ มาดิ เสีย skill หนึ่งไปละโอ้ยสวยเลยล็อกไม่โดน ตีมาก็ตีสวนเลยอย่างงี้ เออ คือถ้าเกิดเรายืนเลนกับอันเลนนะครับ คือ ต้องดูว่า คือต้องต้องวัดใจกันว่าใครจะ ulti ก่อน ถ้าเขามั่นใจว่าเขาปิดสกอร์เราได้
An enemy has been defeated.
เขาอาจจะ ulti เขาจะ ulti มา แต่ถ้าเกิดเรายังมี ulti เงี้ยเราก็สามารถ ulti สวนไปได้เลย มันวัดกันที่ว่าใครจะ ulti ก่อน ulti หลังต้องขึ้นอยู่กับการกะจังหวะของ แต่ละคนนะฮะ
Strike from the shadows.
แต่ถ้าเกิดสมมติเรา ulti ก่อนแล้วเขาแบบ แล้วเราปิดสกอร์เขาไม่ได้เขาจะสวนแล้วเขาจะแบบมาปิดสกอร์เราได้เลยในช่วงต้นเกมต้องระวังตรงนี้ สวยเพื่อนได้มังกรไปละ
Tread softly.
Allain หาย สลิมอยู่บน สลิมวันเดอร์ยังอยู่ที่เดิม โอเค Allain เข้าเลนมาละ รอ stun อ่า stun ละ โอเค โอ้โห ล็อกสองครั้งเลยเหรอเพื่อน เอาดิ มาดิ เฮ้ย ล็อกพลาดด้วย โอเคต้อง flick หนีอะจังหวะเนี้ย คือถ้าเกิดไม่ flick เราตายนะฮะ
Final move.
ต้อง flick เลย รู้ว่าใกล้ตายคือต้องต้องรีบหนีเลย เอาอันนี้เปิดมาก็ตีสวนเลยครับ เอ อเพราะยังไงคือของเขาลึกไปยังไงก็เขาก็ตายพร้อมเราอยู่
You have been defeated. An enemy has been defeated.
แล้วเราก็ได้เขาอยู่แล้ว
Tread softly.
เค Allain มาละ เฮ้ย ทำไมมันยืนนิ่ง โอเค เออ มาแล้วมาแล้ว
An ally has been defeated.
อ้าวอ้าวโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดิฟพลาดสองรอบเลยนะ จับเราพลาดสองรอบเลย เอาวีล่าวีล่ามาอีกละ วีล่าวีล่ามาช่วยเขาปิดสกอร์อ่ะ คือเขาคือเขาปิดสกอร์เราลำบากไง เขาต้องให้วีล่ามา stun ช่วยอีกรอบหนึ่ง จะได้แบบจับตายเราได้ แต่นี่คือ
My path is clear.
ดีเรากด ulti ทันเมื่อกี้มันเลยแบบไม่โดนไม่โดนวีล่า stun
Your team has destroyed a tower.
คาชิน่าจะได้วีล่าเนี่ยโอ้ไม่ได้เว้ยเฮ้ย เลนกลาง มีประเด็นละ
Extinguish the self.
เฮ้ยแต่คีล่านี่เลือดน้อย เดี๋ยวดักได้อยู่ จะลองดักดู เดี๋ยวเราต้องลองดัก
An enemy has been defeated.
เอ้าอันเลนมาไล่ โอ้โห โอเค โอ้โห เออ ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ฝืนครับ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย สวย เออ เฮ้ย คีร่า คีร่าเข้า ทำไมแต่ละตัวมันดูแบบ ยึกยักจัง ยึกยักอะแต่ละตัว คีร่าได้บัฟฟ้าไปละ
Like a leaf on the wind.
ดีทาชิเอามังกร เราไล่ดีกว่า เราไล่อันเลน เราต้อง เราต้องแบบโซนให้เพื่อน ไล่อันเลนไป เฮ้ย โห วันเดอร์สตัน เฮ้ย สวยนะเนี่ยอย่างเงี้ย เออ ได้หมด ได้หมด อย่างงี้ได้หมด เอ้า คีร่ายืนนิ่ง คีร่ายืนนิ่ง เอ้า เอายังไงต้องได้ ต้องได้ ต้องได้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย พี่แกไม่ไปโดนตัวไหนมาวะ วิ่งอย่างไวอ่ะ
An ally has been defeated.
โอ้โห จับไม่ได้ อ้าว อ้าว โจ๊กโดนล้วง ทาชิ อ่า ทาชิได้คีร่า
Team has destroyed a
โอ้โห วันเดอร์อันตีสตันอีก ถอยเถอะทาชิไม่เอา ไม่บวก นั่นไง โอ้โห โอ้โห น่าจะถอยว่ะ ทาชิรอดปะวะ ไม่น่ารอดนะเนี่ย โอ้ยังรอด ยังรอด โอ้โห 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 พี่แกนี่แม่งดิฟเก่งจริง โอเค เพื่อนเราเอา dark อยู่ ตอนนี้ก็น่าจะได้อยู่ละ เออ
Ready for the final move.
โอ้ เฮ้ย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 ตรง dark มีประเด็น เราต้องรีบ เราต้องรีบ เฮ้ย เดี๋ยว อาเล่นติดไปแล้ว สวย ปุ๊บ เข้าเลย
An ally has
และ เออ สวยได้หมด โอ้โห อีลูเมียนลงติสวยมากเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
โอ้โห เมื่อกี้อีลูเมียนลงติสวยนะ โดนสองเลย เอาเฮ้ย วีล่า เอาวีล่าทำไมเป็น ทำไม อยู่ดีก็โยนเฉยเลย
Has been defeated.
อ่า อีกฝั่งหนึ่งเขาเสียไปสี่ เตรียมเอากลางได้เลย เขาเสียกลางแน่ๆ
My path is clear.
คีร่าเข้าไปก็ตายนะ เออ ยังไงตอนนี้เราก็ได้ป้อมแน่ๆแล้ว ป้อม ป้อมกลางกับป้อมบน มีโอกาสได้ อ้าว เฮ้ย สวย เข้าเลยอย่างเงี้ย ยังไงคีร่าก็ไม่รอด สวย ทาชิ เฮ้ย เฮ้ย มาตีโดนหมดแล้ว เฮ้ย สวย สลิม ไปไหน เอาอีกตัวไหม โอ้โห น่าเสียดายไม่มีฟิก ถ้ามีฟิกนี่เอาอยู่ ของชิ้นต่อไปของเราก็เตรียมขึ้นดาบแดงเลย เพราะว่าเรามีตัดเลือดมีโอมิอาร์มละ อันนี้คือเน้นแรงไปเลย เพราะเกมยังไงเราเกมเกมเราก็นำอยู่ดี คือใครใครเข้ามาบวกเราตอนนี้ตายหมด แล้วแถมมีเพื่อนยังไงเพื่อนเราก็ของนำอยู่แล้ว เขาเปิดเขาเปิดสองศูนย์ห้าไม่ได้ด้วย จังหวะนี้ก็เอาป้อมไปเลยครับ ก็คือจังหวะนี้คือแบบใช้วิธีแยกดันก็คือเป็นอยู่กลางสองอยู่บนสามก็ได้ เฮ้ย ตาเรียนอติแล้วแต่ว่าเขาเข้าไม่สุดอยู่แล้วเพราะว่าเข้าสุดก็ตาย เฮ้ยสวยมากพี่เมียโอ้โห เออ อันนี้ <laughs> ลาเพื่อนแบบงงๆ ตอนแรกกลับไปจะปาให้สตาร์ทเพื่อจะได้แบบเอาต่อหลายๆตัวแต่นี่คือมาโดนพอดี โอ้โหโอ้โหสวยมากจังหวะนี้โอ้โหสวยวันนี้ไม่มีอีกแล้วสวยชนะ
Double kill.